พี่เข้ามาเพียบเลย โตโตพี่จัน เอ๊ะ ให้ยิงไหม
โอ้ยเฮ้ยคุณรักใจทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้ยิง โดนโดนโดน โดนโดนโดน โอ้ยโดนโดนโดน สวยสวยสวย
โอเคถอยหลังไปเกินไปครับไผ่ถอยหลังเกินไปครับ ที่เหลือไปต่อครับ
โดนโดนโดน
ไปต่อครับไปต่อครับ ปกติครับ ไปต่อครับขยับได้ขยับได้ สามนาทีนะสวยแบงค์สวยมาเลยครับไปครับไปกันกันใหม่ลูกกันกันกันใหม่ลูกกันใหม่กันใหม่พี่กันใหม่กันใหม่กันใหม่ถอยหลังได้ถอยหลังได้ พี่ไผ่กันใหม่พี่พี่ไผ่กันใหม่พี่พี่กันใหม่ครับ เกิดมาเกิดมา ครับเราลุกมือเราลุกมือ ไปต่อครับ หก เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ three two one
ใช้ได้มันมัน
<laughs>
คนที่มองไม่เห็นไม่เป็นไรคนที่มองเห็นไม่เป็นไร
เฮ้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 สูสี มันช่างมันซะเหลือเกิน ไปต่อครับไปต่อครับ เนี่ยเสียงปืนไม่ขาดอย่างนี้ผมจะทำเกินโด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 นกลับไปกันไปได้
พพลังรองเท้าใหม่รองเท้าใหม่
รองเท้าใหม่ เนี่ยการซื้อรองเท้าใหม่จะทำให้เรายิงแม่นขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็นไงพี่ดูดีนะ ความแม่นมาจากการซื้อรองเท้าใหม่ด้วยนะครับผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ต่อพี่ดักอยู่มือออกอยู่ต่อ
นะครับพี่โจ้เชิญครับ เกิดใหม่กลับมาเกิดใหม่กลับมาแล้วเวลาจะหมดแล้วเกิดใหม่ครับพี่เอ ขออีกนิดเดียวครับ แขนจะขาดครับแขนขาดผมบอกแล้วแขนขาด โอเคครับห้า สี่ เอ็นวันรีฟอนยู รีฟอนยู นะครับไปเลยครับเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานของพวกเราทั้งนั้นนะครับ ขวาเข้าขวาเข้า ไม่รู้เข้าตรงไหนนะ เข้าไปเลย จับไปครับเวลายังเหลือครับจับไปครับจับไปโอ้ยโดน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  โอ้โหสนุกทีครับสนุกที ตั้งแต่มีรองเท้าใหม่นี่แม่นขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลเวลขยับขึ้นเรื่อยๆครับทีนี้แม่นขึ้น
มีมีเลยเลยลำโพงไปบังเกอร์หน่อย
โอเค โอ้ยโดนโดน
โดนครับโดนครับ โอ้โหรองรองเท้าก็ช่วยอะไรไม่ได้
เข้าแขนเลย
Watch the box. Boys inside the box. Come on, boys. I love you. Come on, boy.
โอ้ยโดนโดนโดน
ไปต่อครับไปต่อครับเกิดใหม่เลยครับเกิดใหม่เลยเกิดใหม่เลยเกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว เดี๋ยวนับแล้วนะ กำลังจะนับนะครับกำลังจะนับนะครับ เดี๋ยวห้า สี่ สาม โดนครับแต่ว่าโดนครับ สอง หนึ่ง หมด เวลาเกิดใหม่ครับ
เฮ้ย โอเค โอเค
โอเคต่างคนต่างโดน
โดนโดนโดน โดนโดนโดน
พี่ตันไปล่ออะไรมาเนี่ย ไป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 เดี๋ยวผมดักให้ผมดักให้ไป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  ยังไม่มาปูยังไม่มาปูยังไม่มา ร้อย พี่ผมไปทลายบ้านกลาง ผมมาโดนนะผมมาโดนนะ ไม่เดี๋ยววิ่งยาวนะ โดนแล้วโดนครับด้านกลางหลังด้านกลางโดนครับ
พี่แบน พี่แบนห้องห้องห้องตรงกลาง ตรงกลางคนหนึ่งไอซีอยู่ตรงกลาง ไอซีอยู่ตรงกลางห้อง
สวยครับ โอ้โหทุกเพลงทุกเพลง
อะไร กูจะทุ่มเท
โดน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 เกิดกันใหม่เกิดกันใหม่เกิดใหม่ครับเกิดใหม่ครับเย่เกิดใหม่ครับไปต่อครับไปต้องมาค้างให้เบียร์แล้วมีมือใหม่เยอะนะครับระวังกันด้วยนะครับ ระวังสมาชิกที่เดินออก ไปต่อครับ โดนครับโดนครับ โดนครับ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 
เขตตรงมีคนแล้วนะ
ผมไหลเลยผมไหลแล้วนะ
เขตตรงมีคนเหรอ ยิงยังไงวะ
ผมไปแล้วนะ
เป็นไป ขยับเลยครับ
อยู่เดอยู่นี่ <laughs> ยิงหลอกยิงหลอก โดนยิงหลอก
โดนครับโดนครับกลับไปกันไปครับกลับไปกันไป
โดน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 
ขึ้นได้ขึ้นบก โดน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 
อุ้มมาแล้วอุ้มมาแล้วไปเลย
สวยครับสวยอ่า
ขอโทษพี่ผมผมผมแรงสูงแล้ว
โดนครับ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  เกิดครับเกิดครับ ยิบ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 กลับไปกันใหม่ครับ ไปต่อครับไปต่อครับโอเคโอเค one more one more respawn สอง หนึ่ง everyone respawn is over respawn is over หมดเวลาเกิดใหม่นะครับหมดเวลาเกิดใหม่ครับหลังจากนี้แก้เกิดต่อนะครับทุกคนครับดูแลตัวเองดูแลทีมตัวเองด้วยนะครับ Respawn is over หมดเวลาตายเกิดนะครับ สนามเราด้วยนะครับ
ข้างเดียวกัน
ไปต่อเลยครับ ใครวะเนี่ยแบงค์เหรอ แบงค์ใจร้ายเหรอยิงเลยนะครับมือมือใหม่ผมมองรู้จักตัวน้องขึ้นหน้าโอเคปลดปลดแม็กซ์เลยลูก โอเคครับไปต่อครับพี่ได้เดินเดินถึงตัวตัวตัวยิงแล้วนะครับผม ใช่นะครับผม ถ้ายิงก็ขอต่อ ใจร้าย